การเยียวยาคือเส้นทางหนึ่งสู่การหลุดพ้น เมื่อก่อนฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการปฏิบัติธรรมจะช่วยให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ฉันเคยคิดว่าสังสารวัฏคือแค่การเวียนว่ายตายเกิด แต่พอได้เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณและการเยียวยา ฉันจึงเริ่มเข้าใจความหมายที่ลึกกว่านั้น สังสารวัฏบางทีก็ไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในใจเรา ในรูปของบาดแผลเดิมๆ ที่ทำให้เราติดอยู่กับความเจ็บแบบเดิม ความสัมพันธ์แบบเดิม บทเรียนซ้ำๆ แม้จะเบื่อแสนเบื่อ แต่ก็ออกไปจากมันไม่ได้ จนเมื่อเราเริ่มเยียวยา เราจึงค่อยๆหลุดออกจากวัฏจักรแห่งความทุกข์นั้น ไม่ใช่เพราะหนีได้ แต่เพราะเรารู้ทันและไม่ยึดติดกับมันอีก และนั่นแหละคือความว่าพ้นทุกข์ ไม่ใช่การลอยขึ้นสู่สวรรค์ แต่คือการมีอิสรภาพในใจ แม้อยู่ในโลกใบเดิม การเยียวยาก็คือธรรมะอย่างหนึ่งที่ทำให้เราค่อยๆหลุดพ้นอย่างอ่อนโยนและจริงแท้